ไม่มาดู stream ฮะมาผมขอท้าหน่อย ขอท้าอะไรโย ท้าอะไรอีกแล้วพ่อหนุ่ม ถ้าพี่ถึง5 kill หน้าผมขาว ถ้าพี่ไม่ถึงแล้วก็พี่หน้าขาวเอาไหมโอ้สบายมาก เดี๋ยวยิงให้ดูบอทเยอะแยะเลยเนี่ย
Bruh, bruh.
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้โห โอ้พระสงฆ์นี่วกเพื่อนที่ขี่รถกลับเลย โอ้โห โอ้โหเฮ้ยโดนบอทยิงตาย ค่ายขี่หน้าสุดๆไปเลยครับผม โอเคขอบคุณที่ชุบนะครับผม ไงเดี๋ยวพี่ก็ได้5 kill เองง่ายๆ easy เฮ้ยเฮ้ย3 kill แล้วนะ โอเค เรียบร้อยทาหน้ามาด้วยนะ อยู่นะ ทาหน้ามาให้พี่ด้วย นี่ไงเรียบร้อย <laughs> ทาหน้ามาด้วยนะอยู่นะ โอเค
พอใจยัง
Okay.